มาครับ เกี่ยวข้าวแล้วก็เอาข้าวมาสี ก็มีสองผัวเมียคู่นี้ สังเกตเบิ่งดีๆ ครับ นี่ต้องเป็นการเกี่ยวข้าวข้างคันแทมาแน่นอนเลย นี่สังเกตเบิ่งนี่ กระด้งยังคามืออยู่เลย นี่ไปฟัดมาคักๆ ละข้าว ปึ๊บ เขาเจ้าก็สิเอาข้าวมาสี ก็เบิ่ง สิเป็นไอ้ผู้เสื้อสีส้ม ก็น่าสิเป็นเมียนะครับ เมียของน้องผู้หนึ่งอยู่ในบ้านกุดโดนี่แหละ นี่ปั๊บ มานี่ นี่สังเกตเบิ่งข้าวครับ นี่ข้าวสีออกนี่ได้บ่หลายเด้อครับ ข้าวส่ำนี่ แทบสิบ่เป็นพื้นขึ้นมาเลยละ ข้าวคันน้อยส่ำนี่ สีออกนี่นิดเดียวครับ มาเบิ่งยามมื้อเช้า แกก็เอาข้าวมาสี นี่หยิบปากกาปั๊บ เขียนชื่อให้เรียบร้อย ก็ตามที่เคยเฮ็ดนั่นนะครับ ตามที่เขาเจ้าเอาข้าวมาสี ก็ต้องเขียนชื่อไว้ ของเจ้าใดเป็นเจ้าใด ปั๊บ ปึ๊บ นี่ ปากกาบ่เอาคืนเด้ ใส่ถุงส่งไปเลย เอาเฮ็ดไปละ ปึ๊บ ปิดประตูเรียบร้อย หมาบักบิ๊กก็บ่ฮู้จักภาษีภาษาหยัง นอนเบิ่งเขาเซยนี่ ยามมาเอา ตกแลงมาเวลา 18 นาฬิกา 14 นาที ยายนางลาวก็ตักข้าว โอ้ย ตักหำ ลาวสิเอาหำออกไปเกียหมู สองผัวเมียคู่นี้ก็มาเอาข้าว แต่ว่าหาข้าวเจ้าของบ่ทันได้เห็น แม่ลาวก็เลยบอกไปว่า มื้ออื่นจั่งมาเอา เดี๋ยวเบิ่งกล้องให้ เดี๋ยวเบิ่งกล้องให้ เดี๋ยวก็เห็น มื้ออื่นเดี๋ยวก็ได้คืน นี่แกก็มาพลิกหา พลิกหา หาบ่เห็น ก็เลยพากันกลับไป กลับออกไปก่อน ปั๊บ ยังบ่จบ ยายนางก็เอาหำขึ้นซาเล้ง เหตุการณ์ก็เหมือนสิจบลงไปโดยดีนะครับ แต่ยังไม่จบนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นก็จะรู้เรื่องนะครับ เมื่อเจ้าของโรงสีบอกไปแล้วว่า เดี๋ยวดูให้ ผู้อื่นเขาก็มาปกติครับ นี่เป็นซาเล้งของพ่อใหญ่เหลาเข้ามา ผู้อื่นเข้ามากะด้วยความบริสุทธิ์ใจครับ ดับรถลงได้ก็จอดเข้ามาคุยกับเจ้าของโรงสี จนเวลาผ่านไปครับ นี่โล่งแล้ว ทางโล่งแล้ว สังเกตเบิ่งข้าวสองสอบนี่ครับ ข้าวสองสอบนี่ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่โรงสีแล้วนะครับ ผัวกับเมียคู่นั้นกลับมาอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้เป็นเวลา 18 นาฬิกา 41 นาทีครับ เวลาฉิวเฉียดกันนะครับ มา ผู้เมียย่างเข้ามาครับ นี่เป็นเมียครับ ย่างเข้ามาบ่เบิ่งแล้ว บัดนี้ยกไปเลยครับ เอา ยก มึงยก ยก สองสอบบักใหญ่ยกก็บ่ขึ้น เอา ตอนเอามาสีสอบน้อยๆ หน่อยกว่าข้าวสารอีก ข้าวที่มันเอามาสีนะครับ นี่เป็นข้าวเต็มกระสอบที่เขาเจ้าเอามาสีนะครับ สีลงแล้วก็สิเหลืออยู่ประมาณนี้ นี่ เอา ยกบ่ขึ้น บอกผัวเขามายก เอา เมียยกบ่ขึ้นก็ต้องมายกแทนเมียล่ะเนาะ หำ เอาไปมึง ยกไปนะครับ ยกไปแล้วสองกระสอบนะครับ สองกระสอบบักใหญ่ หลายกว่าข้าวที่มันเอามาสีอีก เอา เบิ่งเหตุการณ์ผ่านไปปุ๊บ นี่เป็นจังหวะที่เอากลับมาคืนนะครับ เป็นการเฮ็ดที่แนบเนียนแทบสิมากๆ เลยล่ะครับ ถ้าบ่มีกล้องเนี่ยก็คือจบห่าจบเหวเลย พวกเขาเจ้าเอาข้าวสีดีๆ ได้หลายๆ มาสี นี่เอามาคืน เอา คันบ่มีกล้องเรียบร้อยครับ นี่เบิ่งเอามาคืน เอาเนาะ เป็นผู้เมียนะครับ เป็นผู้เอาลงมาคืนนะครับ นี่ฟ้าวเลย บักผัวก็อวยรถถ่า ฟ้าวอวยรถ ฟ้าวขี่ออกจากโรงสีไปเลยนะครับ บาดเอาไปยกไปบ่ได้ บาดกลับมามันยกปลิวเวินมาเลยครับ เป็นการเอาข้าวไปแบ่งออกนะครับ เพื่อที่ตบตานะครับผม ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันจ้า